จะได้เห็นนะว่าเด็กเด็กคนไหนที่โตหน่อยทางความคิด
ไหว้เท้าแล้ว
เด็กคนไหนเด็กเด็ก
ตามมาเห็น ไม่ได้มาแข่งประกวด
ได้ยินว่าอะไรบ้างจดหมายที่ไม่เอา
สู้ครับ
จดหมายที่ไม่เอาฮะทำไมไม่เอาจดหมายที่ไม่เอา
ไม่คิดมาแล้วมีนะพรุ่งนี้เต็มที่
ต่อไปจะฉลาดขึ้นพี่
อืม
จะอารมณ์ดีขึ้นนะ
ดีแล้วดีแล้วมีอะไรพูดเลยไม่ต้องเก็บไม่ต้องคิด
ได้ เฮ้ยพี่เหรนพี่เหรน
ท
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หนีหนีใช่ไหม
พี่ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองอะไรแก พี่แค่พูดทำตามความรู้สึกเธอเอง
ใครยังไม่ได้
ไปแล้ว
ใครยังไม่ได้
แบ่งมาให้หน่อยดิ
พี่ยินไหม
เยอะสร้างความพร้อมกายและใจวอร์มให้เยอะ จะได้ร้องดีเหมือนตอนอยู่ในบ้าน
ใครยังไม่ได้ครับ
จดหมายที่ไม่เอา จดหมายที่ไม่เอาจดหมายที่ไม่เอา เฮ้ยพี่ไม่เอาเฮ้ยสัญญาณเตือนนะฟังฟัง
พี่ไม่หนักเหรอ
ไม่หนักอ่ะ
ไม่จริง
ไม่ชอบ
โอ้ยจมูกจมูกจมูก
ได้แล้ว
หมุนกลับหมุนกลับหมุนกลับ
ก็แก่งพี่เต๋ายิ่งใหญ่พี่ก็ใจไหม
พอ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  ไม่หนักหรอไม่หนักหรอ
ใครเรียกเต๋าเต๋า
เบรกไม่ดีไม่ดีนะเบรกพี่เต๋าไม่ชอบ
ก่อน
เฮ้ยเปลี่ยนไม่เอาไม่เอาพี่เต๋าไม่ชอบดีกว่า
เอาว่าอย่าตกกันอย่าตกกันอย่าตกกัน
เปลี่ยนคำเปลี่ยนคำไม่เอาพี่เต๋า
ไปเอาอุดมเอาอุดมมาเอาอุดมมา เอาอุดมมาเอาอุดมมาเอาอุดมมา
ทำนี่ก็ได้มี
เอาขวดน้ำไป
จะได้
ด้วยนะ
น้ำโทรศัพท์
ไปพี่โค้ชพี่สงสาร
ห้ามว่าพี่แพร พี่เต๋าไม่ชอบค่ะ เฮ้ยเป้ขอโทษ
พี่ขอโทษนะ
อย่าลืมลูกบอลนะใครลืมลูกบอลน่ะมาเอาลูกบอลนะ ลูกบอลลูกบอล